สำหรับใครที่มีปัญหาริ้วรอยรอบดวงตา ดวงตาไม่สดใส ตาเหี่ยว ตาห้อย มีถุงใต้ตาด้วย หรือว่าเป็นการแต่งหน้าใต้ตาแล้วก็ crack crack แต่งหน้าไม่ติดสักทีนึงคอนซีลเลอร์ก็ไม่ค่อยเป็นริ้วเยอะๆอ๋อสารพัดสารเพนะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมที่จะตอบโจทย์รอบดวงตาของคุณ โปรแกรมตาตึงให้ตึงตรา หมอตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าปัญหารอบดวงตาเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยกังวลมาก แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่อยากจะผ่าตัดอ่ะอยากจะแบบ soft ๆหวานก่อน เราแก้ปัญหาอย่างไรดีนะคะ คุณหมอก็ได้รังสรรค์โปรแกรมที่มันจะตอบโจทย์ มีการใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ไฮยานะคะ เพื่อเติมเต็มให้ร่องใต้ตาของคุณเนี่ยมันดูเต็มขึ้น มันก็จะดูเหมือนกับคนนอนเต็มอิ่มไม่อิดโรยนะคะ ปัญหาริ้วรอยยิ้มแล้วหางตาขึ้นนะคะ เป็นเส้นๆเลย หรือว่าบางคนเนี่ยเส้นคาดขึ้นไปถึงหลังหูเลยนะคะ ใช้โบริ้วรอยเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้เวลายิ้มนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยมันจะเป็นริ้วเส้นๆข้างใต้ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นริ้วค้างแต่งหน้าไม่ติดผิวแบบไม่ค่อยจะชุ่มชื้น โปรแกรม พี เอ็น ช่วยตอบโจทย์ทำให้ผิวรอบดวงตาตรงเนี้ยมันเรียบเนียนขึ้นได้โดยการฉีดไปรอบๆตรงนี้เลยนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าคุณหมอหางตาก็ตกด้วยอะยังไม่อยากที่จะทำการผ่าตัด คุณหมอก็แนะนำเป็นโปรแกรม Ultherapy นะคะ เพื่อยกหางคิ้วยกหางตาขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยิงข้างใต้ตรงนี้ได้ด้วยนะ เพื่อปรับคุณภาพผิวได้ แม้แต่ใช้โปรแกรม Thermage ก็ได้นะคะ ขึ้นแต่ละบุคคลนะ แต่ละคนเนี่ยปัญหาของรอบดวงตาเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็จะต้องมาดีไซน์ในแต่ละคนว่าเราควรจะใช้โปรแกรมไหนมากน้อยแค่ไหนขึ้นกับปัญหาของคุณนะคะ เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เวลาเราจ้องตาใครเขาก็จะได้ปิ๊ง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 นะคะ เข้ามาที่คลินิกเอาดวงตาของคุณเนี่ยมาประเมินกับเรา มาทำให้ดวงตาเราสดเราใส แล้วเราก็จะแบบแผ่พลังออร่าแห่งความสดใสปิ๊ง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 